นายกเทศมนตรีเมืองกาญจนบุรีนะคะรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสพบปะกับพี่น้องชาวสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันนี้นะคะ ครั้งที่32นะคะประจำปีการศึกษา2500สาธิราชสยามกุฎราชกุมารการแข่งขันเรือยาวนะคะประเพณีชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระญาณสังวรมีความพร้อมสมบูรณ์นะคะ มีลักษณะ สมรรถนะพร้อมสำหรับการแข่งขัน นี้นะคะเพื่อให้มีที่พักนะคะสุขสบายนะคะและเพียงพอ ทั้งนี้นาฬิกานะคะและการจัดทีมนะคะเด็กๆจะได้มาร่วมกันรับประทาน ขึ้นรถไปนะคะที่วัดถ้ำเสือโปรแกรมที่โปรแกรม B นะคะและโปรแกรมสุดท้ายโปรแกรม C นะคะโปรแกรมนี้นะคะน่าสนใจนะคะอันนี้ทาง สำนักงานนี้นะคะทางเทศบาลนะคะยังบริการศูนย์ประสานงานและบริการข้อมูลข่าวสารให้กับ ให้เป็นไปความเรียบร้อยบริสุทธิ์ยุติธรรมและนะคะได้โปรดช่วยกันนะคะเผยแพร่ข่าว นะคะขอบคุณค่ะ